สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาติดตามรายการรวยหุ้นรวยลงทุนปีสามนะครับเรามีเรื่องราวของการลงทุนที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมกันเป็นประจำเช่นเคยนะครับวันนี้ถึงเป็นวันที่ตลาดหุ้นไทยนั้นจะปิดทำการแต่ก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดีนะครับในการที่เราจะใช้โอกาสนี้แหละครับในวันที่ตลาดหุ้นไม่ต้องเทรดเนี่ยนะครับก็มาศึกษาหาความรู้มาทำการบ้านมาศึกษาหุ้นมาหาหุ้นที่น่าสนใจในการลงทุนนะครับตลาดหุ้นพอเข้าเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยเราเริ่มเห็นความผันผวนที่มีมากยิ่งขึ้นนะครับดัชนีในเดือนเมษายนที่เคยขึ้นอย่างต่อเนื่องตอนนี้เริ่มมีความผันผวนเริ่มมีจังหวะของการย่อลงมาเราอาจจะต้องกลับมาดูปัจจัยพื้นฐานของตลาดหุ้นไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นปัจจัยจากต่างประเทศปัจจัยภายในบ้านเราเองแล้วก็แน่นอนแนวโน้มผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนแต่ละบริษัทว่ามีบริษัทไหนน่าจะออกมาดีน่าจะเป็นบริษัทที่น่าสนใจสำหรับการลงทุนบ้างนะครับในช่วงหน้าครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยแบบเจาะลึกกันกับนักวิเคราะห์จากทางบล.Aira เพื่อมาประเมินสถานการณ์การลงทุนทั้งในตลาดหุ้นไทยและมาเลือกหาหุ้นที่น่าสนใจลงทุนเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามกันครับ
เวลาฟังข่าวสารอะไรมาแล้วเชื่อเลยเนี่ย เขาเรียกว่าหูเบา หูเบา อยู่คู่สังคมไทยมาอย่างช้านาน จากการเชื่อแค่ลมปาก โดยไม่คิดถึงหลักเหตุผล ต้องใช้สติ อย่าให้ใครว่าไทยหูเบา
เราจะลอยไปถึงไหนกันเนี่ย
มิสเตอร์รอบรู้ รอบรู้ไปทุกเรื่องเลยครับ วันนี้ผมมีมาตรการส่งเสริมการลงทุนเพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพการผลิตมาแนะนำครับ ท่านสามารถขอรับส่งเสริมการลงทุนได้ทั้งกิจการที่ยังไม่เคยได้รับการส่งเสริม และได้รับส่งเสริมการลงทุนอยู่แล้ว แต่มีข้อแม้ หากเป็นโครงการที่ได้รับส่งเสริม ต้องเป็นกรณีที่สิทธิยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคล สิ้นสุดลงแล้ว หรือเป็นโครงการที่ไม่ได้รับสิทธิภาษีครับ เมื่อขอรับการส่งเสริมการลงทุนแล้ว ต้องปรับปรุงประสิทธิภาพการผลิตอะไรบ้าง มาดูเงื่อนไขกันครับ หนึ่ง ต้องเป็นการลงทุนเพื่อประหยัดพลังงาน การใช้พลังงานทดแทน หรือการลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม สอง ลงทุนเพื่อเปลี่ยนเครื่องจักรเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต สาม ลงทุนเพื่อการวิจัยและออกแบบทางวิศวกรรมเพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพโดยจะได้รับยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคลร้อยละห้าสิบของเงินลงทุนและยังได้รับยกเว้นอากรขาเข้าเครื่องจักรด้วยนะครับและขอรับการส่งเสริมภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับสนับสนุนโดยสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน บี โอ ไอ
สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
อยากขยายร้านอ่ะเอาบ้านมากู้ได้ไหม
ผมต้องใช้เงิน เอาบ้านมากู้ได้ไหม
เป็นไปได้ค่ะ
มองขาดเรื่องเอาบ้านมากู้เงิน เอส ซี บี My Home My Cash มีทางออกให้
จุดเริ่มต้นรอยยิ้มเกิดจากการแยก แยก แค่แยกขยะประโยชน์ก็คืนสู่ชุมชน
แม่แม่แยกสิแม่
แยกขยะก่อนทิ้งสร้างรอยยิ้มให้ชุมชน กับโครงการแยกแลกยิ้มที่ปั๊มปตทและ ดับเบิลยู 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 แยกแลกยิ้ม ดอท คอม
มาติดตามรายการกันต่อนะครับ อย่างที่เกริ่นไปช่วงนี้เราจะพูดคุยกันกับทางนักวิเคราะห์ของทางบล.Airaนะครับเพื่อมาประเมินสถานการณ์ทั้งภาพใหญ่ของตลาดหุ้น แล้วก็แน่นอนเดี๋ยวเราจะมาเลือกหาหุ้นที่น่าสนใจสำหรับการเข้าไปลงทุนในช่วงจังหวะแบบนี้กันนะครับ ผมคุยกับคุณศักดิ์นรินทร์ ศศานนท์นะครับรองผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ของบล.Airaอยู่ในสายพูดคุยกับผมนะครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับพอเข้าเดือนพฤษภาคมเข้ามานี่ตลาดหุ้นดูจะผันผวนมากยิ่งขึ้นนะครับ ตอนนี้ Aira มองตลาดหุ้นไทยยังไงบ้างครับ
ครับ ก็ตอนนี้เรามองว่าตลาดยังอยู่ในช่วงแกว่งตัวนะครับ หลังจากดัชนีขึ้นไปและยังไม่ผ่านแนวต้านสำคัญบริเวณ
ครับ
หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ จุดขึ้นไปได้นะครับ ก็คงแกว่งตัวอยู่แถวๆเนี่ยครับ
ครับ
หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ต้นๆนะครับ โดยปัจจัยที่มากระทบก็มีความเปลี่ยนแปลงเร็วนะครับ เงินทุนต่างชาติเนี่ยยังมองว่ายังไหลเข้าต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะในเดือนมีนาที่ผ่านมาเงินทุนต่างชาติจะเข้ามาถึง สองหมื่นหกพัน ล้านนะครับ
ครับ
แต่พอเดือนเมษาก็มีขายออกไปบ้างนะครับ ห้าพันหกร้อย ล้านบาท แต่เรามองว่าตลาดช่วงนี้จะขึ้นจะลงเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการปรับตัวของกลุ่มพลังงานเป็นหลักเลย เพราะว่ากลุ่มพลังงานตอนนี้
อืม
market cap ใหญ่นะครับ
ครับ
แต่แนวโน้มก็ยังเป็นการฟื้นตัวนะครับ ตามราคาน้ำมันดิบที่ฟื้นตัว ก็ล่าสุดราคาน้ำมันดิบตอนนี้ดูไบเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ สี่สิบสอง เหรียญต่อบาร์เรลนะครับแต่ว่าเรื่องราคาน้ำมันเนี่ยผมมองว่า
ครับ
upside เริ่มจำกัดละ เพราะว่าคาดว่าจะแกว่งตัวอยู่แถวๆ สี่สิบถึงห้าสิบ เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลนะครับ
อืม
ก็ส่วนกลุ่มธนาคารเนี่ยเราจะเห็นราคาหุ้นในกลุ่มพลังธนาคารนะครับอ่อนตัวลงมา
ครับ
หลังจากประกาศผลการดำเนินงานไตรมาสหนึ่งออกมาแย่กว่าคาดนะครับ โดยเฉพาะธนาคารขนาดใหญ่
อ่าฮะ
ซึ่ง เอ็น พี แอล ยังคงเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็แนวโน้มส่วนต่างดอกเบี้ยครับ หรือที่เขาเรียกว่า net interest margin
ครับ
ก็คาดว่าจะลดลงนะครับ หลังจากที่ธนาคารมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ในช่วงที่ผ่านมานะครับ แต่พอมองถึงเศรษฐกิจไทยนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ธปท.เนี่ยคาดว่าจะโตประมาณ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
คาดส่งออกทั้งปีติดลบ สองเปอร์เซ็นต์ แต่เราจะเห็นพัฒนาการที่ดีขึ้นนะครับ ส่งออกในช่วงไตรมาสหนึ่งปี ห้าเก้า
อ่าฮะ
บวกขึ้นมา ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นการส่งออกทองคำและสินค้าในกลุ่มยานยนต์
ครับผม
ก็ไม่ได้ถือว่าดีมากนะครับ ก็ยังคงยังคงชะลอตัวอยู่นะครับ ในขณะที่การประชุมกนง.ในวันที่
อืม
สิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับ เราคาดว่าทางธปท.เนี่ยจะยังคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่เดิมนะครับ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยสรุปแล้วแนวโน้มการเติบโตเศรษฐกิจไทยนะครับ ก็ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ที่เราพูดกันมาตลอดก็คือยังชะลอตัวฟื้นตัวได้ช้านะครับ
ครับ อ่าฮะ
ก็คงต้องพึ่งพาการลงทุนภาครัฐเป็นหลักนะครับ การส่งออกก็ยังได้รับผลกระทบจากการชะลอตัวของเศรษฐกิจโลกนะครับ
อืม ครับครับอันนั้นคือปัจจัยภายในประเทศแล้วปัจจัยต่างประเทศล่ะครับช่วงนี้มีอะไรหลักๆที่เราต้องติดตามกันบ้าง
ครับ ก็ที่เราจับตาอยู่เป็นปัจจุบันเป็น อยู่เรื่อยๆนะครับ ก็คือการเงินของประเทศธนาคารของประเทศต่างๆนะครับก็ทั้งอี
ครับ
ซี บี ทั้งยุโรปและ บี โอ เจ นะครับ ตอนนี้ผมมองว่าตลาดเริ่มที่จะเสพติดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ
นั่นน่ะสิฮะ
ก็คือ ครับหลังจาก บี โอ เจ นะครับ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยไม่ได้มีมาตรการอะไรเพิ่มเติมออกมาตลาดก็ลงทันทีเลยนะครับ
ครับ
ส่วนทางด้านสหรัฐนะครับ เฟดเนี่ยจะประชุมอีกทีเป็นเดือนมิถุนาเลยนะครับ สี่ถึงสิบห้า มิถุนา ก็มีการคาดการณ์กันว่าจะยังไม่มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับ นี่เขาต้องรอดูพวกตัวเลขข้อมูลการผลิตนะครับ ซึ่งเดือนเมษายนประกาศออกมาแย่กว่าคาดนะครับ
ครับ
ล่าสุดเนี่ยเราจะเห็นค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงมาเรื่อยๆนะครับ ยู เอส Dollar Index ซึ่งเราดูกันอยู่เนี่ยตอนนี้ลงมาอยู่ที่ เก้าสิบสองจุดห้า จุดแล้วนะครับ ต่ำสุดในรอบ
อืม
สี่ เดือน
ครับ
ซึ่งสวนทางกับราคาน้ำมันดิบนะครับ เราจะเห็นเลยว่า ยู เอส Dollar Index เนี่ยสวนทางกับราคาน้ำมันดิบตลอดนะครับ ราคาน้ำมันดิบขึ้น ดอลลาร์ก็อ่อนนะครับแต่ว่าล่าสุดเมื่อเมื่อเร็วๆนี้นะครับ
ครับ
วันสองวันนี้เกิดดอลลาร์แข็งขึ้นมานะครับ ก็จะเห็นว่าราคาน้ำมันอ่อนตัวลงมาอย่างชัดเจนเลยนะครับก็คือมองว่าน้ำมันตอนนี้คงยังไม่ไปไหนนะครับ
อ่าฮะ ครับ
ทางด้านอุปทานส่วนเกินยังมีสูงอยู่นะครับ โอเปกเนี่ยเขายังผลิตน้ำมันอยู่ในระดับสูงครับ
การลงทุนในลักษณะไหนกลยุทธ์ต้องเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ กลยุทธ์ตอนนี้ต้องเลือกลงทุนนะครับ เราไม่สามารถที่จะลงทุน ในในหุ้นแบบทุกกลุ่มได้นะครับ เราเลือกเฉพาะกลุ่มที่ได้รับประโยชน์นะครับ
อ่าฮะ ครับ
ซึ่งจะได้ผลตอบแทนในชนะตลาดนะครับเราผมก็มองมีมี
ครับ
ดังนี้นะครับ หนึ่ง เช่นกลุ่มเกษตรและอาหารนะครับ ต้นทุนเลี้ยงสัตว์เขาลดลงนะครับ การส่งออกน้ำผลไม้ของบางบริษัทเนี่ยดีขึ้นนะครับ หุ้นแนะนำในกลุ่มนี้จึงเป็น จี เอฟ พี ที มาลีและ ที ยู นะครับ
อืมครับ
ส่วนกลุ่มที่ได้รับประโยชน์จากการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลนะครับ ผมมองมีอยู่ สองสาม กลุ่มนะครับ กลุ่มการเงิน เช่น ตัว เอส สิบเอ็ด นะครับกับ เค ที ซี นะครับจะมียอดสินเชื่อเพิ่มสูงขึ้นนะครับ
ครับ
ผลการดำเนินงานไตรมาสหนึ่งออกมาดีนะครับและอีกกลุ่มหนึ่งคือพวกค้าปลีกนะครับพวก ซี พี ออล Home Pro Robin นะครับก็จะได้ประโยชน์จากยอดซื้อสินค้าที่เพิ่มขึ้นจากนโยบายรัฐเช่นกันนะครับ
อ่าฮะ
ส่วนกลุ่มท่องเที่ยวยังดีนะครับปีห้าเก้าเนี่ยมองว่านักท่องเที่ยวถึงสามสิบสองล้านคนเพิ่มขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่มกลุ่มขนส่งทางอากาศทั้ง เอ โอ ที เอ เอ วี บี เอ นะครับยังคงเล่นได้นะครับ
ครับ
ส่วนวัสดุก่อสร้างก็ยังคงมองดีเช่นกันนะครับทั้ง เอส ซี ซี นะครับปูนตัวปูนใหญ่ของเราได้ประโยชน์จากภาวะเศรษฐกิจที่เริ่มฟื้นตัวนะครับส่วนต่างปิโตรเคมีของเขายังดีนะครับตัวปูนใหญ่เนี่ยมีปิโตรเคมีทำกำไรเยอะนะครับ
อ่าฮะ
วี เอ็น จี นะครับก็จะได้ประโยชน์จากส่วนต่างกำไรที่ดีขึ้นนะครับ
ครับ
และกลุ่มโรงกลั่นนะครับก็คาดการกลั่นแม้จะอ่อนตัวลงแต่ว่าก็คาดว่าจะฟื้นตัวขึ้นในเดือนมิถุนายนนะครับพวก ไอ อาร์ พี ซี เอส พี อาร์ ซี ไทยออยล์ ก็ยังคงเล่นได้นะครับโรงไฟฟ้าอย่าง
ครับ
จี พี เอส ซี ที่จะเข้าไปขยายกิจการในประเทศพม่านะครับก็ยังคงดีนะครับส่วนกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ก็มองไปที่ตัว
อืม ครับ
ซี พี เอ็น กับศุภาลัยนะครับที่จะได้ประโยชน์จากนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลครับ
อ่าฮะ อืมครับหลักๆก็คือยังให้เกาะอยู่ในกลุ่มที่น่าจะได้ประโยชน์แล้วก็มีผลประกอบการที่ดีกว่าการเติบโตของตลาดโดยเฉลี่ยนะครับแล้วถ้าให้เลือกหุ้นที่เราชอบเป็นพิเศษช่วงนี้ล่ะครับเราแนะนำตัวไหนครับ
ใช่ ครับตอนนี้หุ้นที่ทาง Aira แนะนำเป็นพิเศษเนี่ยเป็นหุ้นในกลุ่มโรงกลั่นนะครับนั่นคือบริษัท
ครับ
Star Petroleum Refining นะครับหรือที่ชื่อว่า เอส พี อาร์ ซี นะครับ
เอสพี อาร์ ซี นะครับ
แม้ค่าการกลั่นนะครับจะอ่อนตัวลงมาใน คิว สอง นะครับ
ครับ
ก็แต่ว่าตัวห้าเหรียญกว่าๆนี่ก็ยังถือว่าไม่ได้ต่ำมากนะครับก็ยังโอเคอยู่แต่ผมมองว่าเดือนมิถุนาเนี่ย
อ่าฮะ
ก็จะปรับตัวขึ้นได้นะครับเนื่องจากจะเข้าสู่ช่วงฤดูการขับขี่นะครับแล้วก็มีการปิดบำรุงโรงกลั่นในภูมิภาคนะครับช่วงนี้ถ้าเราเห็นราคาหุ้นตัว
ครับ อืม ครับผม
เอส พี อาร์ ซี อ่อนตัวลงมาเนี่ยมองเป็นโอกาสที่จะเข้าซื้อนะครับ
อืมครับ
ส่วนประเด็นข้อดีของ เอส พี อาร์ ซี เทียบคนอื่นเนี่ยคือเขามีตัวน้ำมันเบนซินเยอะ ตอนนี้นะครับพอราคาน้ำมันลงเนี่ยยอดใช้น้ำมันเบนซินสูงขึ้นมากนะครับเราจะเห็นว่าสองเดือน
อืม ครับ
ยอดใช้น้ำมันเบนซินเนี่ยสูงขึ้นถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับค่าการกลั่นของน้ำมันเบนซินเนี่ยสูง
อ๋อ
และตัว
ฮะ
เอส พี อาร์ ซี เนี่ยก็มีเบนซินอยู่ถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็สูงกว่ากว่าหุ้นอื่นๆเมื่อโดยเปรียบเทียบนะครับ และพูดถึงการขายในประเทศก็เช่นกันนะครับการขายน้ำมันเนี่ยใครขายในประเทศจะได้กำไรดีกว่าไปส่งออกนะครับ
ครับ
เอส พีอาร์
อ๋อ
ซี เขาขายในประเทศนะครับถึง เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็เรียกว่าเกือบหมดเลยนะครับผ่านปั๊มน้ำมันคาลเท็กซ์และปตท.นะครับ ก็ดีกว่าบริษัทอื่นที่เขาจะต้องส่งออกเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและกำไรของ
ครับ
เอส พี อาร์ ซี ก็จะดูดีกว่า นะครับเราประเมินตัวราคาเป้าหมายของ
อืม
เอส พี อาร์ ซี อยู่ที่ สิบสี่จุดแปด บาทนะครับก็มี upside ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับอัตราผลตอบแทนจากเงินปันผลก็ค่อนข้างสูงนะครับอยู่ที่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ
อืม
แนะนำซื้อครับ
ครับ อืมครับยังพอมีเวลาอยู่บ้างหลังจากนี้เนี่ยนะครับเรามองไตรมาสที่สองตลาดหุ้นไทยน่าจะเคลื่อนไหวลักษณะไหนครับน่าจะไซด์เวย์หรือว่ามีโอกาสที่จะปรับตัวย่อลงมาหรือเปล่า
ผมมองว่าน่าจะ sideway อยู่แถวนี้นะครับ เนื่องจากเนื่องจากยังไม่ได้มีปัจจัยลบอะไรเข้ามากระแทกแรงๆนะครับ
ครับ ครับ
กลุ่มใหญ่ๆ ราคาน้ำมัน คือถ้าราคาน้ำมันไม่ไปไหนเนี่ย กลุ่มพลังงานก็คงอยู่แถวๆนี้นะครับ เคลื่อนไหวตามราคาน้ำมัน
อ่าฮะ
ส่วนกลุ่มธนาคารเนี่ย
อืม
ถ้าถ้าลงมาถ้าธนาคารเนี่ยพื้นฐานค่อนข้างดีเพียงแต่ว่าตอนนี้มันอาจจะมีปัญหาเรื่อง
ครับ
เอ็น พี แอล มีอะไรอยู่บ้างผมมองว่าไม่หนัก
ครับ
ถ้าลงมาผมคาดว่าจะมีแรงรับเข้ามารับซื้อครับ
อืม
เพราะฉะนั้นมองว่าตลาดเนี่ยคงยังไม่ได้ยังไม่ได้ลงแรง
อ่าฮะ ครับแล้วถ้าใครหาจังหวะในการเข้าซื้อหุ้นอยู่สักระดับดัชนีประมาณเท่าไหร่ถ้าใครดูดัชนีเป็นตัวอ้างอิงเนี่ยนะครับ เซ็ต Index สักประมาณเท่าไหร่ถึงน่าเข้าซื้อครับ
อ๋อผมว่าถ้าลงมาอีกสักแถวๆพันสามร้อยแปดสิบอะไรก็น่าจะเข้าได้แล้วนะฮะ
อืมก็คือความเสี่ยงด้านขาลงน่าจะเริ่มน้อยแล้ว
ครับ น้อยแล้วครับ มองอย่างนั้น
เพียงแต่ว่าโอกาสจะขยับขึ้นไปเยอะๆมันยังมีอยู่ไหมครับ
ก็คงต้องรอดูพัฒนาการของเศรษฐกิจไทยนะครับ แล้วก็เรื่องของราคาน้ำมันดิบด้วยนะ
อืม อืมอืมครับเราก็อาจจะเกาะกลุ่มที่อ่าเราชอบไปก่อนเมื่อสักครู่นี้หกกลุ่มที่บอก
เออใช่ใช่ที่ผมแนะนำไปข้างต้น
อืมครับแล้วการลงทุนของภาครัฐล่ะครับเรายังพอคาดหวังได้ไหมครับปีนี้
การลงทุนของภาครัฐ คือก็ดูชะลอตัวลงไปนะครับ เราจะเห็นว่าทางกลุ่มพวกรับเหมาก่อสร้างตอนนี้ราคายังไม่ค่อย perform นะครับ เพราะว่าอาจจะอาจต้องมีอาจจะมีการชะลอ
อืม
มาตรการทางภาครัฐ การลงทุนภาครัฐออกไปนะครับ
ครับ อืมโอเคได้
ก็ทำให้กลุ่มกลุ่มรับเหมาก่อสร้างยังยังยังไม่มาในช่วงนี้ครับ
อืมได้ครับเดี๋ยวมีโอกาสหน้าเรามาอัปเดตตลาดกันอีกนะครับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
ครับผมผมสรุปให้อีกครั้งหนึ่งแบบสั้นๆนะครับว่ากลุ่มที่ทาง Aira ชอบก็คือกลุ่มเกษตรและอาหารกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลนะครับกลุ่มท่องเที่ยวกลุ่มก่อสร้างกลุ่มโรงกลั่นแล้วก็กลุ่มอสังหาริมทรัพย์นะครับแต่ไม่ใช่ว่าซื้อได้ทั้งกลุ่มนะครับจะมีเฉพาะบางตัวเท่านั้นแต่หุ้นที่ทาง Aira แนะนำเป็นพิเศษในช่วงนี้ก็คือ เอส พี อาร์ ซี ครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้ากลับมาติดตามรายการรวยหุ้นรวยลงทุนกันใหม่นะครับวันนี้เวลาหมดแล้วผมเฉลิมพรและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ